สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับวินเหมือนเดิมนะครับที่ Perfectcar ครับผมวันนี้นะครับมีรถสวยๆอีกแล้วครับหนึ่งคันมานำเสนอครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry ครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ครับไฮบริดนะครับตัวนี้เป็นตัว Hybrid Navigator นะครับภายในก็จะมีจอเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ด้วยความที่เป็นไฮบริดนะครับกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็โลโก้ Toyota เนี่ยก็จะมีสีฟ้าแซมมานะครับไฟหน้าก็จะมี Daytime Running Light นะครับแล้วก็มีเป็น Bi-beam Projector นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่นะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกครับผม กันชนหน้าก็จะเป็นสไตล์นี้แบบนี้เลยนะครับ คันนี้ครับด้วยความที่เป็นไฮบริดนะครับอัปเกรดขึ้นมาจากตัว สองพัน ตัว G นะครับผมล้อแม็กเนี่ยก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับลายนี้แบบนี้เลยนะครับผมยางคันนี้ติดรถมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับยางเมื่อปีที่แล้วนะครับยังใหม่ๆมากๆแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับแค่ยางนี้ก็ประหยัดไปหลักหมื่นแล้วครับหมื่นสองหมื่นแล้วนะนะครับได้ชุดนี้ไปนะครับผมไปดูรอบๆคันกัน นิดนึงตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับมีไฟแตกเล็กน้อยครับตรงขอบกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับก็มันเป็นรถมือสองครับก็ต้องมีบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองครับตรงนี้สบายๆนะฮะมาเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม คันนี้นะครับ ด้านท้ายครับไฟท้ายเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายที่มีสีฟ้าแซมนะครับให้ความรู้สึกว่าเป็นรถที่แบบรักโลกสไตล์ไฮบริดนะครับแบบนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวไปดู ด้านท้ายกันบ้างโอเคครับนี่ครับ ด้านท้ายก็จะมีตรงนี้เป็นช่องเก็บแบตครับเป็นแบตไฮบริดนะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นแบตเตอรี่เหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับก็แบต อยู่ด้านนี้ครับไม่ได้อยู่ด้านหน้านะโอเค ข้างหลังก็จะเป็นนี่ครับยางอะไหล่นะครับเครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ครบเลยนะครับรอยซีลกาวต่างๆนะครับคันนี้รถสวยเดิมเลยครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับสีขาวหล่อๆแบบนี้นะครับราคาค่าตัวเขาถูกมากๆเลยนะครับเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผ่อนสบายๆครับเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เท่านั้นเองนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับอ้าวปิดไม่ลงสลับจึ๊บนะครับด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้ถึงสี่จุดเลยครับสำหรับ Camry คันนี้นะครับผม อ่า ส่วนด้านท้ายครับปึ๊บคันนี้นะครับด้วยความที่เป็นปี สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะก็จะเป็นสีชามัวเป็นเบาะน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับหลังเบาะคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าจะมีที่จับครับที่จับ เบาะนะครับ ให้ความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นหรือลงรถนะครับก็สะดวกสบายนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันออปชั่นคันนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าไปนั่งนะฮะ ชึบเริ่มมาตั้งแต่ประตูเลยครับคันนี้ก็มี Memory Seat ครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ ปรับขึ้นลงออโต้ทุกบานนะครับผมคันนี้ฝั่งขวาของพวงมาลัยครับเป็นเขาเรียกอะไรบังคับจอแสดงผลด้านหน้าของเรานี่เองนะครับตรงหน้าปัดนะครับฝั่งซ้ายก็เป็นบังคับเครื่องเล่นครับ multifunction นะครับตรงนี้เป็น cruise control นะครับมาพร้อมกับ Push Start ครับแน่นอนรถ segment นี้นาทีนี้ต้องมีแล้วครับผม Park Sensor ครับ Blind Spot Monitor นะครับเวลามีรถจะแซงเราจากข้างเนี่ยจะมีไฟแจ้งเตือนที่กระจกนะครับแล้วก็ Traction Control นะครับผมกระจกปรับพับออโต้นะฮะ เบาะไฟฟ้าเนี่ยให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็น Wireless Charger ครับผม นี่ด้านซ้ายมือของผมเป็น Wireless Charger สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้ครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นที่รองรับนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Camry Hybrid ครับ แอร์เนี่ย ออกยันเบาะครับผม นั่งเนี่ยไม่มีหลังเปียกไม่มีก้นเปียกแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะ เครื่องเสียงก็ได้มาเป็นของ เจ บี แอล เลยนะครับ มีจอมีมีกล้องถอยหลัง มีระบบ Navigator นะครับนำทางให้นะครับ ไปไหนก็ไม่หลงนะครับ ยิ่งมา Perfect นี่ยิ่งไม่หลงเลยนะครับ เพราะฝ่ายขายเราแอดมินเราส่ง location ให้ลูกค้าทุกคนนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับผม สีขาวนวลสวยมากนะครับ ดูสง่ามากนะครับผม เปิดมาด้านหน้า โอ้ยฝากระโปรงเดิมๆครับ น็อตไม่เคยไขเลยนะฮะ เรียกว่าใหม่มากนะ ที่มีเห็นรอยฝุ่นเล็กน้อยเนี่ยคือเป็นคราบที่เราขัดผิวสีเบื้องต้นนะ เพื่อให้สีมันดูเงาดูงามนะ เราเพิ่งได้เข้ามาไม่นานนะครับ ก็ทำความสะอาดทำอะไรกันพอสมควรแล้วนะครับ ก็เหลือในส่วนของ detail เนี่ยมาล้างเก็บรายละเอียดกันอีกทีนะครับผมก็ใครที่กำลังหารถ Camry แบบนี้อยู่นะครับ ไซส์ประมาณนี้ รุ่นย่อยประมาณนี้ครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย cc นะครับ Hybrid Navigator นะครับผมเป็นเบาะสีชามัวเรียบร้อยแล้วอย่างที่ต้นคลิปเราได้ชมกันนะครับผมก็ราคาเปิดตัวเป็นมือสองเนี่ยอยู่เพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อสดฟรีแวตฟรีโอนได้ราคานี้ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อนนะครับมีโปรโมชั่นเหมือนกันนะฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับจอง สี่พัน มีส่วนลดให้อีก สี่หมื่น บาทนะครับผมก็ผ่อนสบายๆครับอย่างที่ผมแจ้งเลยเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับผมใครหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้ครับฝ่ายขายเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ